ทำไป น้ำลายไหลไปเนี่ย
อื้อหือ
ลูกใหญ่ๆเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่เหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ก้อยตะลิงปลิงกุ้งสดน้ำปลาร้านะครับ อ่าเพิ่มความแซ่บหน่อยนะฮะแค่เอ่ยชื่อก็น้ำลายไหลแล้ว เอ้
ว้าย
ย ลูกใหญ่ๆเลยนี่ นี่
ไปทำกันเลย
ทำกันเลย
เอามาหั่น
อืม
หั่นแบบแนวใครแนวมันเลยนะคะ
อ่าเอาเลย
แต่ว่าต้องชิ้นไม่ใหญ่เนาะเรารู้สรรพคุณของเขา
อืม ใช่
อุ้ยหั่นไปก็น้ำลาย
นี่นี่เดี๋ยวชิมก่อน
โอ้ย
อืม
เป็นไงบ้างหวานไหม
โอ้ ย
หวานบ่
โอ้โห ลูกมันใหญ่มันก็น้ำมันเยอะอะ เปรี้ยว
เนี่ยมันทำก้อยแซ่บ
แซ่บแน่นอน
เราหั่นก่อน
เมนู น้ำลายสอเลยเนี่ย
เราก็หั่นเราจะมีตะลิงปิง มีหอมแดง
อืม
หอมแดงแล้วเราก็มีกุ้งสด
กุ้งสด
อุ้ย
ข้าวคั่วน้ำปลาร้า
แค่นี้ง่ายๆ
แค่นี้
ข้าวคั่ว กุ้งสด หอมแดง คลุกก่อน คลุกให้เข้าก่อนนะ โอ้โห พระเอกของเรา ใส่ไปเลย น้ำลายแตกแท้
ทำไป น้ำลายไหลไปเนี่ย
โอ้ยนี่เสร็จแล้วจ้าแค่นี้เอง ก้อยตะลิงปิงของเรา แซ่บมากเลยอ่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันจ้ะ
อืม ก้อยตะลิงปลิง มากินด้วยกันนะ แก้ส่วง มีความรู้สึกว่าตะลิงปลิงเนี่ยคือผลไม้ที่เปรี้ยวที่สุด มะนาวมันยังไม่ขนาดนี้นะ กัดตรงนี้โชว์ ดูใหญ่ๆเลย ตัวนี้มันไม่ได้ ยำอะไรเงี้ย ความเปรี้ยวมันเต็มๆเลย พอยำงี้ก็ความเปรี้ยวจะลดลงหน่อย แต่ก็อร่อยนะ เปรี้ยว ต้นน้ำหน่อย ต้นน้ำแบบเปรี้ยวหน่อย อืม อืม อืมตัวอืม กุ้งสดด้วย เผ็ดดีนะแซ่บ แซ่บหลาย จัดไป อืม แซ่บนะอร่อย กุ้งอ่ะ สดน้ำอ่ะ อืม แซ่บ อยากกิน นึกอยากกิน จัดไปคำใหญ่ๆ เริ่มเผ็ดแล้ว ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้ว เนี่ย คำใหญ่ๆ อืม เปรี้ยว หวาน ไป งั้น หาน้ำกินก่อนเปลี่ยนแล้ว นะ สำหรับคลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนนะ นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจช่องโซ้ยแหลกด้วยนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ อ่ะก่อนก่อนไปอีกสักคำ เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยกินไม่จริงเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม นะ นี่เพื่อทุกคน กูจะเผ็ดแล้วนะ จากกล้องน้ำลายไหลแล้วนะ แกง่วง แก้นะแก้แก้ พูดไม่ถูก แก้ง่วงได้ดีนะ ปลาปลาปลาไปแล้ว
เดี๋ยวสิ่งได้เนาะ ตากล้องแล้วนะเนี่ย อือหือ อื้อหือ แซ่บ